บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม เตือนฉัน อี พี นี้ เรื่องราวของการอดทน ซึ่งเป็นสิ่งที่อิสลามนั้นให้ความสำคัญ และในอัลกุรอาน ได้พูดถึงเรื่องราวของความอดทนนั้น หลายอายะห์ด้วยกัน สำหรับ อี พี นี้อยากจะให้ อายะห์นี้เป็นหนึ่งอีกอายะห์ ที่จะสอนความอดทนให้กับตัวเราเอง ตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้กล่าวไว้ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม ฟัศบิร วะมาศอบรุกะ อิลลาบิลลาฮ์ วะลาตะฮซัน อะลัยฮิม วะลาตักุ ฟีดัยกิมมิมมายัมกุรูน และจงอดทนเถิด และการอดทนของเจ้าจะมีขึ้นไม่ได้ เว้นแต่ด้วยการเตาฟีกของอัลลอฮ์ และอย่าเศร้าโศกต่อพวกเขา และอย่าคับใจในสิ่งที่พวกเขาวางกลอุบาย สำหรับอายะห์นี้ เป็นอีกหนึ่งอายะห์ที่อยากจะให้เรานั้น ได้ยึด ความอดทน และก็เชื่อมั่น ในความอดทนที่เรามีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหวังการเตาฟีก จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และที่สำคัญ ความเศร้าโศก ของเราที่มี ต่อมนุษย์ด้วยกัน หรือสิ่งที่ประสบพบเจอ ในชีวิตประจำวัน อย่าได้เศร้าโศกเลย และก็อย่าได้คับใจ เพราะสิ่งสำคัญที่มีอยู่ในชีวิตเราเนี่ย มันคือบททดสอบ ที่เราต้อง ผ่านไปได้ ด้วยการขอดุอา ด้วยการยืนหยัด ให้อัลลอฮ์นั้นได้ทรงช่วยเหลือเรา ให้อยู่ในการเตาฟีกจากพระองค์ และสำคัญที่สุด นั่นก็คือ ความอดทน ที่เราต้องยืนหยัด และก็ตั้งมั่น อยู่ตลอดเวลา สำหรับ อี พี นี้เตือนฉันเรื่องราวของความอดทน สิ่งที่เราอย่าเศร้าโศกและอย่าคับใจ แล้วเราจะพบกับทางออก เหนือความอดทน นั่นก็คือ ความรู้สึกดี และก็สิ่งที่เป็นทางออกที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นก็คือการตอฟีกจากพระองค์นั่นเอง อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์